สวัสดีค่ะทุกๆคน นานแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย อ่ะ วันนี้แพรก็ได้กลับมาทำวิดีโอ reaction ให้เพื่อนๆทุกๆคนได้รับชมรับฟังกันนะคะ ซึ่งวันนี้แพรก็มาพร้อมกับเพลงของน้องๆวง 4MIX นะคะ ซึ่งเป็นน้องๆ T-POP วงใหม่นะคะ ในค่ายสังกัดของค่ายข้าวสาร Entertainment นะคะ มีน้องๆด้วยกันทั้งหมด 4 คน นี่ แพรเลื่อนลงมาดูนะ เลื่อนลงมาดูใต้คลิปของน้องๆ คอมเมนต์ต่างชาติเยอะมากบอกเลย เราไม่สนับสนุน T-POP ของเราเองไม่ได้แล้วค่ะ บอกตรงๆ และยิ่งชื่อเพลงนะคะ เพลงนี้ที่แพรจะ reaction ชื่อว่า Why You Come Back กลับมาทำไม นี่เป็นไง แค่ชื่อเพลงก็บาดลึกไปถึงก้นหัวใจแล้ว ก้นลึกหัวใจแล้ว ไม่ได้แล้ว จะแซบหรือไม่แซบยังไง ตามชื่อเพลงแล้วก็หน้าปกที่เห็นแซบแล้ว ไปดูข้างในดีกว่า ไปดูพร้อมๆกันเลยว่าจะแซบแค่ไหนค่ะแพลใส่หูฟังเรียบร้อย
โอเคค่ะเลย
งั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเจอกับน้องๆ 4MIX กันเลย one two three
This is 4 Mix.
โอ้ ทุกคนหน้าเก๋มาก
กลับมาทำไมเธอต้องการรักเธอจะเอาไงพูดจบแล้วก็ bye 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 พูดอะไรก็พูดมาแต่ฉันไม่ได้ให้ราคาสั้นๆไม่ต้องเสียเวลา I'm done with all the drama
อุ้ย folk song
ทำไมต้องบีบน้ำตา
movement คือเท่มาก
ตั้งแต่วันนั้นที่เธอละไปหาก็คนที่ดีกว่าก็นึกว่าไม่ต้องเจอหน้าที่เห็นก็แทบไม่เชื่อสายตา เป็นอะไรก็ว่ามา
จอร์จหนุ่มออฟฟิศ
แต่ฉันเป็นคนที่เจ็บแล้วจำมันดูน่าคำที่เธอกลับมาเสียน้ำตาเพื่อสนทนากับคนอย่างเธอไม่เอาดีกว่า
เท่ๆเบาๆนินจา นินจา น้องจะสวยกว่าผู้หญิงไม่ได้นะคะน้อง
เธอที่ไม่หลีกไปงั้นก็ตอบคำถามให้ฉันรู้ทีกลับมาทำไม เธอต้องการรัก เธอจะเอาไง พูดจบแล้วก็ bye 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 bye
บ๊ายบาย
bye bye หูใส่ฉันไม่ใช่คนสำคัญหูใส่ไล่ให้จะไปมันนานหูใส่คิดสิคิดสิจะมากับลำกับคำอย่างนี้ก็พังดิเอาละจะเตือนสติเธอสักหน่อยให้กลับไปเริ่มไม่คงกลอยไม่อยากจะหลุดเดิมบ่อยๆเธอปล่อยเหอะ
เมกา เม กา เมกามีความเป็นโจ๊กเกอร์เบาๆนะคะ
น้ำลึกถึงเสียบอกให้เธอหยุด แล้วกลับมามองความจริงที่เรื่องวันนั้นของเราสะดุดหนังสือเล่มเดิมที่อ่านมันไปจนถึงที่จุดสิ้นสุดตอนจบมันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไป except the truth
แต่ฉันเป็นคนที่เจ็บแล้วจำดูนะคำที่เธอกลับมาเธอเสียน้ำลายเพื่อสนทนากับคนอย่างเธอไม่เอาดีกว่า
กลับมา
ช่วยหลีกทางให้ได้ไหม เธอจะยังมองให้ไหม
เฮ้ย
งั้นก็ตอบคำถามให้ฉันรู้ที กลับมาทำไม เธอต้องการรัก
โอ้ยเมกามีความหลัวมากทุกคน
เธอจะเอาไง พูดจบแล้วก็ bye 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 bye
บ๊ายบาย
bye bye
อู้
เธอต้องการรัก
นินจา
เธอจะเอาไง พูดจบแล้วก็ bye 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 ฉันไม่ได้โง่งมงายให้เธอทำร้ายจะไม่มีอีกครั้ง
น้องสวยเกินไปแล
แค่นี้ก็เกินพอให้เข้าใจว่าเธอเป็นคนแบบไหน
้ว Get in my way, get in my way, get in my way, get in my way.
กลับมาทำ
อ๋อ
เธอต้องการ
เร็วแล้วค่ะทุกคน โอเค โอเค
กลับมาทำไม
จบแล้ว จบแล้วมากอยากให้มีต่อ นินจา น้องสวยมาก น้องจอร์จอันนี้น้องจอร์จนะคะ น้องจอร์จแบบเท่หนุ่มออฟฟิศเท่ๆเบาๆโฟกซอง โฟกซองแบบเก๋ๆ เมกา you are my favorite โอ้จบแล้วค่ะทุกคน โอเค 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 เต็มอิ่มมาก ทุกคนคือมันเต็มอิ่มมาก มันเปิดโลกจริงๆอะคือแบบ เรา อันนี้คือส่วนตัวแพลนะ แพลได้รับ energy จากน้องๆนะคะ ที่น้องๆทั้ง4คนส่งมาจากบทเพลง ทั้งสีหน้าแววตาในการแสดงอารมณ์ สื่อถึงอารมณ์เพลงได้ดีมาก เราได้รับ energy นั้น โดยตรงเลย เต็มๆเลยค่ะ โอ้โห คือ แพลชอบอย่างนึงมุมกล้องอะที่เขาทำแบบตอนที่น้องๆ4คนเขาเต้นด้วยกันแล้วแบบ อู้ แล้วตอนที่โฟกซองแรกๆแล้วผมสะบัดเนี่ย เฮ้ย มันเป็น movement ที่เก๋แล้วก็เท่ในเวลาเดียวกันอะทุกคนดีมาก คือแบบ แล้วทำนอง beat เพลงคือแพลได้ยินเสมอนะ แพลก็ดู YouTube ช่อง YouTube ของ YouTube ของคนที่นี่นะคะ ของคนเยอรมนีนะคะ เขาจะชอบreaction เพลงของเอเชียบ้านเราเนาะ K-pop T-pop อะไรอย่างนี้ แล้วเวลาที่เขา ฟัง reaction ของเพลงไทยบ้านเรานะ เขาจะบอกว่า T-pop ทำ beat ได้เก่งมาก เวลาที่พวกเขาเนี่ย reaction เพลงไทยทีไรคือต้องแบบ move ตลอด อันนี้คือเรื่องจริง เรายิ่งมาเจอกับเพลงนี้นะคะ Why You Come Back Beat มันต้องโยกอะทุกคนมันอยู่เฉยๆไม่ได้เอาจริงๆ สนุกมากค่ะ แล้วก็เนื้อร้องบาดใจค่ะ กลับมาทำไหม ใช่ไหม มัน ยังไงอะเราสามารถร้องตามได้แบบ ดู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 เธอจะเอาไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบ ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเรามีแฟนเก่าใช่ไหม แฟนเก่าเรา แล้วเลิกกับแฟนแฟนเก่าเรากลับมาอะไรอย่างเงี้ย สามารถส่ง หรือว่าร้องต่อหน้าส่งไปให้ฟังเลยว่า เขาต้องการอะไรอะไรอย่างนี้ คือมันมีจริต มันมีความแบบ อยู่ในเพลงนะคะ คือมันดีอ่ะทุกคน แล้วคือเมกา น้องเมกา You are my favorite เอาจริงๆ คือน้องแบบ ยิ่งตอนที่น้องถือกระบองทุกคน มีความเป็นหลัว เป็นหลัวโจ๊กเกอร์เบาๆค่ะ ถึงจะผมแดงแต่แบบ โอ้ย คือน้องแซบอ่ะ เอาตรงๆ คือเหมือน น้องเท่อะ เขาไม่รู้ คือชอบโดนน้องตกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาจริงๆ แล้วน้องนินจา น้องจะสวยกว่าผู้หญิงไม่ได้นะคะ หน้าน้องคือเป๊ะเวอร์ แล้วแบบ แฟชั่นการแต่งตัวสไตล์ของทุกคนเนี่ย นะมีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างเห็นได้ชัดนะคะ น้อง อะไรนะน้องโฟกซองเหรอน้องโฟกซองรู้สึกว่าน้องจะเป็นคนตัวเล็กที่สุดในวงหรือเปล่าอันนี้ คิดว่านะจากที่เห็นในวิดีโอ แต่ว่า น้องสามารถแบบ โชว์ศักยภาพของตัวน้องนะคะถึงฉันจะตัวเล็กแต่ฉันก็แบบ โอ้มีพลังที่ไม่เล็กนะจ้าอะไรอย่างนี้คือเราเห็นได้จาก ในวิดีโอมิวสิกวิดีโอเพลงเลยค่ะ นะน้องจอร์จ อีกเรื่องหนึ่งของโฟกซองที่ปาดคิ้วเนาะตอนแรกก็ว่าเอ๊ะ เขาแต่งหน้ายังไม่เสร็จหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเห็นหลายๆซีนก็โอเคเป็นสไตล์นะคะที่แบบ เป็นการแต่งให้น้องเขาเป็นสไตล์ของน้องเขา อันนี้ก็เท่นะเป็นอะไรใหม่ๆที่แพรก็ยังไม่เคยเห็นแต่ว่า มันก็เข้าแหละเอาจริงๆ แต่ตอนแรกคือมันแค่เอ๊ะขึ้นมาว่าอ้าวแต่งยังไม่เสร็จหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าจะใช่ เพราะว่าทุกคนน่าจะเซตอะไรก่อนอยู่แล้วแต่ว่า นะคะบากคิ้ว เก๋เท่ถึงฉันจะตัวเล็กแต่พลังฉันไม่เล็กนะจ๊ะอันนี้โฟกซองเลยแล้ว ก็น้องอะไรนะน้องจอร์ด อันนี้มาในสไตล์แบบออฟฟิศนะคะหนุ่มออฟฟิศเท่ๆเบาๆเหมือนที่บอก เอาเป็นว่าน้องๆ performance น้องๆคือดี ทุกคนคือดีมากทุกคนทำเต็มเต็ม เต็มพลังอ่ะ มีเท่าไหร่ใส่ ไม่ยั้ง อันนี้เห็นจริงๆได้รับ energy จากน้องๆจริงๆค่ะ โอ้โห นะแล้วยิ่งมาดูคอมเมนต์นะคะทุกคน ตอนนี้ 4MIX รู้สึกว่าจะเป็น ที่รักของ หลายๆประเทศนะโดยเฉพาะ บราซิล นะรู้สึกว่าจะชื่นชอบน้องๆกันเยอะเป็นพิเศษเลย โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วภูมิใจค่ะแล้วก็ชื่นใจดีใจแทนน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานด้วย คือพวกคุณทำผลงานออกมาได้ดีมากๆอันนี้ แพลก็ขอเป็นเสียงหนึ่งแล้วก็เป็นกำลังใจหนึ่งนะคะอยากส่งให้น้องๆแล้วก็ทีมงานทุกๆคนพวกคุณทำได้ดีมากค่ะ อันนี้ตบมือแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้เลยจริงๆนะคะดีมากๆแล้วก็อยากให้ทำต่อไปนะ แพลคิดว่าจะต้องมีคน support สนับสนุนแฟนคลับจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ต้องกลัวเพราะว่า เรามีของดีเราแค่แบบ ทำไปเรื่อยๆไม่หยุดพัฒนายังไง แฟนคลับก็อยู่กับเราแล้วก็มาใหม่เรื่อยๆเนาะ แต่ว่าบอกเลยตอนนี้โดนพวกหนูๆ 4MIX ตกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ชอบมาก โอเคค่ะ ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ แพลก็หวังว่าทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จะชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมไป support น้องๆกันเยอะๆนะคะ น้องๆจะได้มีกำลังใจที่จะทำเพลงใหม่ๆให้พวกเราได้ชื่นชมกันอีกค่ะ แล้วก็น้องๆวงอื่นๆด้วยนะคะ ทุกๆคน เดี๋ยวนี้ T-POP ของเราเนี่ย กำลัง รู้สึกว่าจะมีหลายๆวงเลยนะคะ น้องใหม่ออกมาเยอะแยะเลย T-POP ทุกคนสามารถไปติดตาม วงน้องใหม่หลายๆวงนะคะ ได้ที่ T-POP Stage ได้นะ เดี๋ยวแพลจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะคะ ทุกคนจะได้เข้าไปแบบสะดวกสะดวกเข้าไปติดตามแล้วก็ สนับสนุนผลงานของน้องๆ T-POP ของเรานะคะ แพลบอกได้เลยว่า T-POP ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ นี่พูดได้เต็มปาก ภูมิใจมาก <laughs> แล้วก็อ่ะ อีกเรื่องนึงสำคัญมากเลย ฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อันนี้เป็นห่วงนะ Take care นะคะ โอเค ยังไงวันนี้แพลก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ นะ บ๊ายบายค่ะ